อ้าววันนี้ลุงอ้วนพามาดู NISSAN TEANA นะ อ่า รถรุ่นใหญ่ของนิสสันเขา NISSAN TEANA J สามสอง อ่ะ ติดจอ Android ติดได้ไหม ลุงอ้วนรีวิวให้ดู จอ Android NISSAN TEANA อ่า อ่าเดี๋ยวลุงอ้วนพาเข้าไปดู นะ ติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น NISSAN TEANA นะติดตั้งจอ Android ตรงรุ่น อ่า NISSAN TEANA อ่ะเดี๋ยวลุงอ้วนถ่ายให้ดู ว่ามันใช้งานได้จริงไหม ติดตั้งเสร็จแล้วใช้งานได้จริงไหมอ่ะข้างหลังเป็นยังไง อ่า ลุงอ้วนรีวิวให้ดู นะ จอ Android NISSAN TEANA นะ เรียบร้อย นะ อ่าวิทยุเดิมก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมอยู่ อ่ายังอยู่เหมือนเดิมนะ อ่ะเดี๋ยวลุงอ้วน อ่าใช้งานให้ดู เข้าไป อ่าเปิด YouTube เดี๋ยวลุงอ้วน เข้าไป สามารถเปิด YouTube ได้เลย นะ เป็น Android โอเคนะ เป็น Android อ่ะ อ่ามาดูต่ออ่าปัญหาที่กลัวกันที่สุดก็คือ นะ อ่าแอร์จะใช้ได้เหมือนเดิมไหม นะ อ่าพวงมาลัยจะปรับได้เหมือนเดิมไหม นะเดี๋ยวลุงอ้วนปรับให้ดู นะอ่าพวงมาลัย นี่นะ นี่ เร่งเสียง ลดเสียง เห็นไหมได้เหมือนเดิม อ่าโหมด วิดีโอ phone เอ ยู เอ็กซ์ เนี่ย ได้เหมือนเดิม นะ music นะ iPod iPhone ได้เหมือนเดิม โหมดเลือก อ่ะได้เหมือนเดิม นะ หาวิทยุช่องวิทยุได้เหมือนเดิม นะเลือกตรงนี้ นะหาช่องได้เหมือนเดิม นะ อ่ะแล้วที่สำคัญเลยแอร์ทีนี้ อ่ะเดี๋ยวลุงอ้วนปรับแอร์ให้ดูนะ อ่ะปุ่มแอร์หมุน เห็นไหม พัดลม อ่ะ เห็นไหม เร่งลดพัดลมได้ อ่ะปรับอุณหภูมิ เนี่ยเห็นไหม ปรับอุณหภูมิได้เหมือนเดิม ซ้าย อุณหภูมิขวา อ่ะเห็นไหม แยกกันอิสระ อ่า สรุป อ่าก็คือ ติดจอ Android อ่าสำหรับนิสสัน ก็ใช้ได้เหมือนเดิมทุกอย่างยังใช้ได้เหมือนเดิมนะไม่ต้องกลัว นะ โอเค ลุงอ้วนก็มาทำ คลิปให้ดูเพียงเท่านี้ นะ บางคนก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะติดเข้าไปแล้วเนี่ยไอ้จอ ของแอร์เนี่ยมันจะใช้ได้ไหมอ่าเพราะว่าของเดิมมันจะเป็นช่องแอร์อยู่ข้างบนนะ อ่าเวลาปรับแอร์ปรับอุณหภูมิเนี่ยมันจะขึ้นที่หน้าจอบน นะ เวลาถอดออกแล้วมันจะใช้ได้ไหมบางคนก็กังวลนะอ่าลุงอ้วนเลยมาทำรีวิวให้ดูวันนี้ อ่าว่า NISSAN TEANA เนี่ย อ่า แอร์มันยังใช้ได้เหมือนเดิม control พวงมาลัยใช้ได้เหมือนเดิมนะไม่ต้องกังวล โอเคเรียบร้อย